สวัสดีครับ เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะพี่น้อง วันนี้งานเฉพาะกิจครับผม เจ้าเศรษฐี เจ้าเศรษฐีมื้อนี้มารับงานเฉพาะกิจ ดึงรถเคนพี่น้อง รถเคนกับมายกแทงน้ำครับ แทงน้ำครับ บนหนาไว้พี่น้อง เจ้าเศรษฐีมารับงานเฉพาะกิจ ทีมงานหน่วยเคนพี่น้อง เพิ่นเอาเคนมายก แทงน้ำครับ แล้วเจ้าเศรษฐีเขาก็แต่งทางถ่ารอดึงรถเคนขึ้นพี่น้อง ดึงไปดึงกันมาอยู่นี่แหละครับ เจ้าเศรษฐีเฮ็ดงานอยู่นี่ใกล้ๆนี่ โอ้น่ะโอ้ เฉพาะกิจพี่น้องเล่นแล้วมาเนี่ยเล่นแล้ว อ้าว ขึ้นไปปวดทุกเทิงนะพี่น้อง โอ้ มีท่ายากอีกแล้วครับ ต้องแรงต้องแรงไปแล้วบุญนะพี่น้อง ฝนกับสิมาเพราะฝน โอ้บ่ล่ะพี่น้อง โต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  บ่ล่ะ วันต่ำๆได้พี่น้องเนี่ย โอ้ขึ้นไปปลด สายเบลครับ เออดึงแท่งขึ้นครับคุณอ่ะ โอ้ เอาเอาเอา ระวังด้วยระวังด้วยโอ้บุญอ่ะพี่น้องม้วนต่ำๆเลยครับบุญอ่ะ อ๋อโอ้ เสียงอีหลีพี่น้อง ไปครับ ไปปักหลัก กันฟ้าผ่าพี่น้อง สามแยงสามแยง สามแยงทองแดง นะ ปันรวยๆยุ่งเทิงมันนะ นะพี่น้อง เอา หมุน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  เอา โอ้สูงขักได้พี่น้องม้วนต่ำๆได้ครับ มัน นะ มันนะ ม้วนต่ำๆได้พี่น้อง โอ้ยหมดไหม หมดยังมากัดคนมาเนี่ย โอ้ พอจะได้ภาพแต่ละภาพพี่น้องเอ้ยหมดหมดหมด หมดกัดหมดกัด โอ้ซูมไปพี่น้องมีก่อนนะ นะ เอา คนนะพี่น้อง ตรงความสูงครับ เราซูมเลยอ่อน ผู้บอกครับ นี่ผู้เฮ็ดอ่ะ เดี๋ยวผู้เฮ็ด นี่ผู้เฮ็ดเด้ นี่ผู้บอกอยู่พี่ ไปละ ผู้เฮ็ดลุงเทิงพี่ผู้เฮ็ดผู้เฮ็ดอ่ะ ผู้น่ะ อ๋อซูมไปพี่น้องมือพี่น้อง ผู้น่ะ ลุงเทิงผู้น่ะ อ๋อ ดึงซอยกันครับ
เจ้าเฮ็ดอิหยังอยู่เทิงน่ะล่ะตั้งนั่นน่ะ
อ๋อ พี่น้อง
แม่นเย็นมันอันนั้นยันมันตก
โอ้โห
มีสายล่อฟ้าพร้อม
นี่ครับมันสูงเนี่ย มันสูงต้องใส่สายล่อฟ้าเวลาฟ้าลงมันจะได้ประมาณหาเขา มันจะลงตัวนั้นปั๊บมันก็จะไล่สายแบบลงดินเลย
เลย
ครับ ถังน้ำเพื่อการเกษตรพี่น้อง งานติดตั้งครับเจ้าซูมไลออนเขียว โดยหน่วยเครน ติดตมพี่น้อง เจ้าเศรษฐีมาเป็นพระเอกให้ครับ มื่อนี้ เจ้าเศรษฐีมาดึงครับดึงไส้ดึงหลังดึงหลังอยู่ซ่านนี่แหละ บัดมือมื่อเนี่ย อืม ครับมุมกว้างพี่น้องโอ้ เอาแล้วไปเนาะ แล้วไป เอาต้องแรงต้องแรงแล้วปะเนี่ย เอาหอยต้องแรงอีกแล้ว ไปไหมพัวขึ้นไปไหม หอยต้องแรงแล้วเอาเอาเอาอย่างนั้นมาเนี่ย เอา
ยี่สิบ
สูงกว่านี้อีกวันนี้ยี่สิบเมตรเนี่ย
เพียงกับสามสิบตันเลย
ยี่สิบเมตร
โอ้ว่าห้าสิบตันก่อนเช่น
ยี่สิบเมตรก็คือสูงแท้สันเอาเบิ้งก็สูงแท้ยี่สิบเมตรนี่ อ๋อพี่น้อง
เมื่อเสาไฟฟ้าเสาสิบห้าเสาสูงน่ะเสาแรงสูงสิบห้าเมตรอ่ะ
อืม
เสาไฟฟ้าแต่ว่าเสาลงดินเพราะมันเสาที่มันสองสามเมตรเสา แรงสูงบ้านเขาน่ะ สิบห้าเมตร
มันต้องมาเนาะ
เนี่ยครับเสาลงดินอีกประมาณสองเมตรสามเมตร
เอาระวังนะระวังเด้อจับดีๆเด้อหำหน่อย ดีๆด้วยจับดีๆด้วยไปฟังคุณแล้วครับ กดฟังคุณแล้ว โอ้ยมันสูงกับสัน ไกลเรียบร้อยแล้วพี่น้องภารกิจเจ้าเศรษฐีครับ ล้อดึงครับ ล้อดึงรถเข็นขึ้นพี่น้อง เตรียมท่าล้อแล้ว เข็นกับ รอคนข้างบนลงมาครับ เจ้านี้ตัว ภารกิจเท่ามือนี่ มุมบนนะ ผู้อยู่ตารางครับ เอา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  เอาต้องแรงต้องแรงแล้วปะเนี่ย อ่าลงมาแล้วลงมาแล้ว อ่าลงมาลงมา อย่าไปอยู่สูงนานมันเสียว ต้องแรงต้องแรงลงมาแล้วพี่น้อง อ่าถึงพื้นอย่างปลอดภัย เราเรียกเกิดบ่ได้ครับทำงาน พี่สั่งขึ้นก็ต้องขึ้น พี่สั่งลงก็ต้องลงครับผม แต่ว่าก็มี safety เกาะอยู่ครับไม่ต้องห่วง ความปลอดภัยต้องมาก่อน เอา โอเคน้องกับลงมาแล้วครับซุ่มไลออน ล้อดึงครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะดึงกันขึ้นมาครับ เอา เริ่มดึงกันแล้วพี่น้อง เอาแรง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  เอาเอา เกิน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 พี่น้อง เอา ขึ้นแล้วครับยับแล้วยับแล้วเจ้าเศรษฐี ครับเจ้าเศรษฐีเจ้าเศรษฐี ไปไปดึงไปดึงไป ดึงไปดึงไป มันสลิงมันยาวพอดป่ะ เพียงไปพุ่นเพียงไปพุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวมันยาวโพด ยาวโพดมันยาวโพด โอ้มันคือโลมยังนี่ละบัดเนี่ย แหงพี่น้อง สภาพรอ อ่าขืนนี้ดอกพี่น้องขืนนี้ดอก พี่น้องขืนนี้ดอกครับขืนนี้ดอกครับ สำหรับที่นี่ฝากไว้ที่นี่ก่อนครับผม ครับขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้ว